ครับสวัสดีครับช่วงเช้าๆเนาะครับเนาะแอดยิมก็ได้มาหอปูชีปะขาวหอปูตาครับมาติดตามช็อตเด็ดๆนะครับเด้อประมาณ4โมงกว่าๆครับ FC ที่รอคอยครับห้าน้อยตอนกลางวันเนาะครับเนาะครับรอบกลางวันครับก็เตรียมปากกาครับเตรียมปากกาไว้พร้อมนะครับเด้อช็อตเด็ดๆครับห้ามพลาดเตรียมไว้ช็อตเด็ดๆเดี๋ยว ตัวใดเดี๋ยวก็ติดตามไปพร้อมกับแอดยิมครับ
เด้อมื้อนี้เอาทางช่องมา
เสียงใสล่ะติ
ค่ะเสียงใสแล้วมื้อนี้จานแหลมมาได้แล้วไป <laughs> บ่เห็นหน้ากันโดนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็วันที่26เนาะค่ะ
ครับ
ใกล้มื้อแล้วเนาะค่ะมื้อวานนี่ก็ ไปวัด ป่าโนนจำปายอดผ้าป่าค่ะก็31,300เท่าใดวัน300เท่าใด
85บ่
สามเดี๋ยวนะไอ้ยิ้ม
385 เบิ่งซั่นว่า
<chuckles> ลืม <laughs>
เออ31,385 เนาะค่ะ
ครับ 385ครับ
ค่ะแม่นค่ะ แล้วก็แม่ครูไปจุดธูปเนาะค่ะ ที่แม่ครูเว้าไว้ว่า
ครับ อ่า
แม่ครูมักเลข685เนาะค่ะ685พอดีแม่ครูไปจุดจานแหล่บ่เห็นเนาะ
อืม
ครับ
ไปจุดรู้จักบ่ได้ตัวใด
ครับผม
ตัวที่แม่ครูมักที่สุดคือ685แม่ครูไปซื้อไว้ค่ะ 685บัดนี้จุดธูปได้856ทั้งสามตัวเลยค่ะตรงกัน
อืม ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ แล้วก็ไปเห็นอยู่ขาย่าสอน
ครับผม
75 อันที่เอาลอตเตอรี่โชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
นั่นล่ะ ที่แม่ครูไปเห็นมื้อวานนี้ อันนี้เพิ่นก็ฝากมาทางช่องของ นางกองกอยเนาะค่ะคือไอ้วันเนาะค่ะของเอกบ่
เสียเอก จ้า
ครับ
นางสาวเปรมกมลภูวิภาคพร้อมครอบครัวถวายปู่เนาะค่ะ
ครับ
ถวายปู่อันนี้2,000แม่นบ่วัน
จ้าตอน
อืมรวมกันน่ะ
<laughs> ท้าวเวสสุวรรณอีก500แล้วก็
เออท้าวเวสสุวรรณ แม่ครูแล้วก็เอกวันคนละ500นาคน้อย200เนาะค่ะ
รวมเป็น4,200หรือเปล่าค่ะ
อันนี้นาคน้อยเอกวันคนละ5เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะสาธุขอขอบบุญขอบคุณ
จ้า
FC หลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ร่วมบุญมาเรื่อยๆนะคะบ่ขาดสาย วันที่31เนาะค่ะเจอกันที่วัดปู่เททองคือเก่าเด้อค่ะเด้อชมบรรยากาศไปเบิ่งท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะค่ะเนาะ พร้อมกับศาลา ค่ะศาลา ก็สร้างไปเรื่อยๆก่อไปเรื่อยๆพร้อมกับกำแพงวัดเนาะค่ะ กำแพงวัดก็บ่ทันได้เข้าไปจักเที่ยแม่ครูก็บ่ทันไปส่องเบิ่งเด้ <laughs> วันได้ไปส่องเบิ่งไป
ไม่ใช่เราไป
เขา
บ่แม่นเพิ่นลักแล้วล่ะติ
<laughs>
แต่ว่าเงินจ่ายบ่ทันหมด
อืม
<laughs> ให้ช่างกินไปเฮ็ดช่วยเนาะค่ะ
ครับผม
พี่ชายนั่นล่ะค่ะเพราะว่าไปเฮ็ดอยู่รั้วกำแพงวัดด้านซ้ายมือเนาะค่ะ
เป็นพี่ชายนะครับ
แล้วก็ช่างเสยเนาะค่ะที่รับผิดชอบก็คือมีกำลังเฮ็ดศาลาแล้วก็เฮ็ดประตูโขงแล้วก็ ปั้นพญานาคด้านหน้าเนาะค่ะแล้วก็เฮ็ดท้าวเวสสุวรรณก็ฝีมือของช่างเสยเนาะค่ะพระสังกัจจายน์ก็ฝีมือช่างเสยค่ะ ออกมาสวยงามเนาะค่ะ บัดนี้สิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังเด้อ อันนี้บ่แม่นแม่ครูฝันเด้ เพิ่นโทรมา เพิ่นฝันว่า เพิ่นไปเป็นงานอิหยังบุ แม่ครูก็จำบ่ได้ปานใดเนาะค่ะเพิ่นเว้ามาก็คือปู่เพิ่นเขียนเลขให้เพิ่น
ครับผม
อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะออกบ่ออกก็บ่รู้อันนี้ความฝันของผู้อื่นเด้อค่ะ FC โทรมาเว้าให้ฟัง0014ค่ะ
อืม
0014
0014ค่ะความฝันของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นโทรมา เว้าให้แม่ครูฟังว่า ฝันเห็น นี่ล่ะเป็นคือจั่งไปทำบุญนี่ล่ะว่าซั่นว่ากองผ้าป่าเป็นคือกองผ้าป่า แล้วเขียนเลขไว้ว่าซั่นเขียนเลขไว้ก็มี0014เนาะค่ะ
อืม
หรือสิเป็นอาหารกลางวันหรือเป็นอาหารมื้อนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยว่ามาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะหามันแม่นเพราะว่า
ครับผม
0014
หอปู่สมย่าสอนก็415เนาะค่ะเนาะ
รถตำเสาไฟฟ้างวดก่อนนี่ค่ะ
ครับ
อืม อย่างวดก่อน <laughs> บ่งวดนี้
อันที่ตำเสาไฟฟ้าไหมค่ะ สี่แมน
โอ้มาตามอยู่นี่บ่
040เนี่ยที่ตำอยู่นี่ท่านได้ออกเด้อค่ะ
เออ
ถ้าเราออกครับอาจจะออกงวดนี้
40
อื
ก็ได้
ที่มันถอยต่ำไฟถ่ายมันแตก
ม ติ
ค่ะ
รถใหม่ๆเลยตำ <chuckles>
ห่าเที่ยบ่ทวนความจำก็จำบ่ค่อยได้เดะมันหลายโตเนาะ
ค่ะมื้อนั้นที่เพิ่นมาหาปู่อะค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นได้ถอยต่ำ
ครับ
เอาบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
เออนะ เมื่อมองปู่ตาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่บุตรคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่อง คือลูกร้านได้มาสักการะบูชากราบหวานนะขอปู่คือพระขาวเลขที่998นะลูกเนาะ ลูกร้านก็คือจำได้นะลูกเนาะว่าหอปู่คือพระขาวตั้งอยู่ที่ไหน ว่าได้เคลื่อนง่ายไปทางไหนหรอก แต่ดูมองเก้า ไปใช้กระดูมองเก่า ลูกร้านผู้รังคนบอกหูจักหอปู่คือผาขาวดูท้ายว่าท่านว่า ดูบ่องเก่า บ่ท่านเคลื่อนง่ายไปใช้ปูตากระดูหนึ่งปูคือผาขาวกระดูหนึ่งปูพุ่มปูบุญคุ้มกระดูหนึ่งแล้วลูกเด้อ ณบ้านเลขที่998 998เร็วเร็วนั่นแหละ ผู้ใดคือง่ายประทัดกระต่างหอผู้ชื่อผาขาวนั่งอยู่หมองเก่าแล้วลูกเด้อ ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังไม่ไปไหนรักกับว่าท่านห่างแล้วลูกเด้อ จดจำไว้ใช้ใจไว้หอปู่ชื่อผาขาวเลขที่ 998มันบ่ได้สูญหายไปใช้ดูในใจเสมอ
998 ไม่สูญหายไปไหน
ไม่คือสูญหายไปไหนสูญหายไปไหน สูญมันหายไปไหนพอ มันคือสูญหายไปไหนมันสูญหายไปลูกกับเก่าบ่พอ ว่าทางพันวายอยู่ในคนเฮาน่าจะเรื่องเบาเรื่องนั่งกองก่อน
<laughs>
งามล่ะ เพราะฉะนั้นลูกหลานผู้ใดมีใจใช้ช้าจากมากราบมาไหว้มาคารวะมาได้แล้วลูกเด้อบ่ได้เสียเงินเสียคำ เข้าบ้าน เปิดประตูกลับไม่ได้เสียสักบาท บ่ได้เก็บค่าบัตรแล้วลูกเด้อบัตรคนจนกับบ่ได้เสียบัตรคนรวยกับบ่ได้เสียแล้วลูกเด้อ ผู้ใดตั้งใจมากอยากมากราบคารวะอยากมารวมบุญร่วมกุศลมาได้พ่อไม่ได้เก็บนะบ่ได้เก็บใบพานนะ แม่ถ้าจานแหล่มามือพ่อก็บ่เก็บนะ
ครับปู่
บ่ได้เก็บแล้วนะเอาเพิ่นมาค่าพานประตูบ่ได้ว่าเด้อ
ครับ
บ่ได้ถามว่าแวเงินในกระเป๋ามีพ่อ590บ่ได้ถามจะเชื่อเรื่องอะไร
ครับปู่
พ่อใจมากกับจังมาบ่พ่อใจกับบ่มากนะลูกเนาะ
ครับ
ไม่ได้ถามเรื่องเงิน ถามเรื่องจิตใจว่าอยากมาไหมอยากสร้างไหมแค่นั้น มาด้วยน้ำใช้ใจจริงมาเป็นมิตรได้นะลูกนะ
ครับปู่
มาเป็นมิตรมาเป็นพี่เป็นน้องแล้วมาเป็นศัตรูกันแล้วลูกเด้อ
ครับ
ขั้นมาดีกับว่าดีขั้นมาบ่ดีพ่อเตะลงคงหมดนะ
ครับปู่
ว่าเป็นทาเลยเว้าดีก็ดีว่าบ่ดีเตะปังหมดเด้ เตะเร็วๆเด้ คือนั่งหนักหน่อยคือกัน เอาบาทเดียวหงายลงพุงหมดเด้ ขั้นว่าบ่ถือคองอบ่ถือกล่อง คือจังอีนั่งกองกอนใหญ่ๆจะถือได้ว่าพอเตะบ่ได้นะ เฮ็ดอูดอูดอูดเฮ็ดคือลูกบอลเด้อว่าเตะลงนี่โอ้กินคำรอมคำรอมคำรอมกักลงหันเรียบร้อยแล้วบอกเสียอีกแต่เมียใหม่ มันเป็นจังซั่นนะ เพราะฉะนั้นลูกหลานจงสังวรในจิตในใจไว้นะลูกนะ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญ กลับมาด้วยน้ำใช้ใจจริงนะลูกนะ ว่าเป็นชื่อเป็นไพ่กับผู้ใด พวกทำพระเวสสีผีว่ามีเจ้าไม่ตอบผู้ใดคือเว่าคือว่าก็จะไปเป็นหมู่ม่านน้ำเขาแล้วลูกเด้อ ให้ฝึกจิตฝึกใจฝึกสมองเฮามือสองหูสองตา ให้มีจิตมีใจให้มีสมองให้มีความคิดปัญญาบ่มันไปเชื่อคำเบาร่มๆแรงๆคำเบาของคน
เอามาถือ
หูจักว่าเป็นจังไรคือกันกับร่มเบาได้มั้ย เบาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเบาให้คนคิดกันก็ได้เด้อ
ครับผม
ว่ามันธรรมดาเด้อปากนี่ว่ามันธรรมดาเด้อปากคน พูดให้คนดีก็ได้พูดให้คนชั่วก็ได้ พูดให้คนตกต่ำก็ได้ บางเทื่อบางที่ยุแยงตะแคงรั่วคือว่าเขาเป็นม่านแล้วลูกเด้อเขายานเฮาได้รับได้ดีเขาเว้าไปก็ตามเขาเว้าไปขั้นเฮาคิดข้องมันเที่ยงตรงขั้นเฮาบ่ไป เชื่อผู้อื่นแล้วก็เชื่อมั่นตัวเองไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะใจตัวเอง ใจตัวเองบ่แน่นอน ใจตัวเองบ่นักเลงพอแม่นบ่ลูก
ครับ
ถ้าใจนักเลงพอกล้าได้กล้าเสียนะ กล้าได้กล้าเสียกล้าคิดแล้วก็กล้าทำด้วยบ่แม่นสิให้คนมาจูงจมูกเจ้าของผู้เบานั่นนะลูกเขาแก้ปัญหาให้เฮาจักบาทละลูก เขาให้เฮาพ่อร้านว่าลูก บ่ต้องถามว่าร้านดอกให้พ่อร้อยว่าลูก ไม่เลยมีแต่คำพูด ในเมื่อเขามีแต่คำพูดการกระทำไม่มีเราจะไปสนใจทำไม สำหรับที่หอปู่ชีผาขาวเลขที่998นะลูกนะ มาหาพ่อมาด้วยใจใช้ศรัทธามาปรึกษาหารือ มาขอคำแนะนำจากองค์ปู่ตาจะทำยังไงชีวิตจะไปรอดไหมพ่อแล้วจะแก้ปัญหายังไง ในเมื่อ ดวงเฮ้าบุญวาสนาเฮ้าบ่ท่านมือพ่อก็จะตอบว่ารอไปก่อนนะลูกนะบุญบารมีเรายังไม่ถึงสะสมทางบุญบารมีไปเรื่อยๆนะลูกนะ พ่อให้เป็นแนวทางแล้วลูกเด้อเรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็จะไปงมง่าย อย่าไปหาคือร้ายเลขเบอร์ก็ได้
ซื้อจักโตค่ะปู่
คือร้ายมันก็เมิก คือเชื่อราหาหกโตกับพ่อ อย่าไปหาคือร้ายคือเลขมันนะ สำหรับมือนี่พ่อกับบ่บอกหลายตัวนะ เรื่องเลขเรื่องเบอร์พ่อเช่าเบาเลย บ่เบาเรื่องเลขเลย เบาไปมันบ่ดีนะลูกเนาะ
จ้าปู่
เรื่องร้ายมันกัดทิพหายไหววอ ผู้บ่มีสติสตังกะทุ่มเทไปก็หมด มือน้ำกะขอรอดเริ่มไปชื่อไปเรียนการพนอกพนันเพื่อให้คนใจง่ายงามหมดเราจะมานั่งไห้มาโทษฟ้าโทษฝนโทษลมโทษแรง มันเป็นไปจังไงจิตใจของคน บ่คือจานแหล่นะ จานแหล่บ่ได้ไปโทษร่มโทษแรงบ่ได้ไปโทษผู้ใดเลยปล่อยตามอารมณ์
ครับปู่
เนาะแม่ว่าจานแหล่เนาะ
ครับ ครับ
เฮาจะไปหาโทษผู้อื่นแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
โทษตัวเองบุญวาสนาตัวเองมายังไม่ถึงเราก็ต้องพยายามคือลูก บอกมาว่าเห็นทางคืออยากคือตามทาง เห็นเขาหางเขามือก็อยากมือน้ำเขาบางเทื่อบางชื่อบุญบารมีเข้ามาบ่ทันหอดต้องอดทนแล้วลูกเด้อคนเราเกิดมา สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแม่บาลูก
จ้าปู่
เกิดมาในโลกนี้ผู้ใดทางบาปทางกรรมอีหยังก็รับเอาให้มันจบมันถึงใช่มือใช่ชิ้นให้มันจบมันถึง ข้ามบาบาปข้ามบาบุญนะลูกเนาะนั่นล่ะต้องชดใช้กรรมมือนั่นล่ะเขาเอิ่นว่าหนึ่งเจ้ามือชีวิตของเราเข้าเป็นมือเป็นชิ้นมือชิ้นคือหนังของจากบาลูก เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร คันเฮาบ่ใช้มันก็บ่มือ กรรมมือเฮาใช้กรรมใช้เวรมือเฮาจังสิได้เสวยสุขเด้อลูกเด้อ เพราะฉะนั้นลูกหลานจงสังวรในหัวมกหัวใจ อย่าไปคือฟุ้งซ่านอย่าไปคิดร้ายคิดร้ายขั้นมันดีขึ้นกับสุขภาพคือก็คือ ขั้นคิดร้ายมันแก้ปัญหาได้ก็จังคือในเมื่อคิดร้ายแก้ปัญหาบ่ได้มกมุ่น คือให้เจ้าของเป็นทุกข์วุ่นวายวุ่นวายคือให้เจ้าของเป็นบ้าเป็นประสาท กะหกจักปล่อยว่างแล้วลูกเด้อรับฟังคนที่ดี คนที่ดีคืออย่างแนะนำไปทางที่ดีแต่เพื่อนสำหรับเพื่อนที่ไม่หวังดีแนะนำเราไปทางที่ผิดนะลูกนะ คบคนดีเนาะคบคนผ่านผ่านไปหาผิดนะลูกนะถ้าคบบัณฑิตบัณฑิตจะพาไปหาผล ใช่ไหมจารย์แม่
ครับปู่
มันเป็นจังสั่งเลยผู้บวชเรียนเขียนอ่านเขากับหูจักด้วยเนาะ
ครับ
คบคนผ่านกับผ่านแต่หาเรื่องหาราวคนเนาะ แต่ว่าขั้นคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลหาผลก็คือหยังบัณฑิตคือหยัง เฮาพิจารณาด้วยจิตด้วยใจเราเกิดเป็นมนุษย์นะลูกเนาะเราต้องรู้สิลูก เฮาก็ได้เรียนหนังสอบหนังสือพอบ่ได้ว่าให้ผู้ใดพอบ่ได้ว่าให้ผู้ใดถ้าลูกหลานตอบโต้มาพ่อก็จะพูดให้ฟังเนาะ
ครับ
จ้า
คัน
ผม
ปู่
บ่เว้าบ่เข้าใจเรื่องนี้
จ้าปู่
บ่เข้าใจแล้วปู่
บ่เข้าใจบ่ยอมเข้าใจนะ
ครับ
พ่อต้องใช้อารมณ์ตลอดได้จ้ะ
ครับ
บ่ให้มันหนักจังคือตลอดไป
จ้าปู่รับขันจ้าปู่
บ่รับข้าวเบา ข้าวเบาอยู่ทายนายจักหน่อย อีพอรับถอว่าทำมันถือออกก่อนว่าท่าน
จ้า จ้าปู่
แต่พ่อมันถาพอดู อันนั้นว่าพอบ่ได้เว้าเรื่องเลขมึงรู้จักบ่